ประวัติ หลวงเดชาติวงศ์วราวัฒน์ หม่อมหลวงกรี เดชาติวงศ์ อำมาตย์ตรี นายพันตรี หลวงเดชาติวงศ์วราวัฒน์ อดีตนักการเมือง และรัฐมนตรีหลายกระทรวง หลวงเดชาติวงศ์วราวัฒน์ มีชื่อจริงว่า หม่อมหลวงกรี เดชาติวงศ์ เกิดเมื่อวันเสาร์ที่ สามสิบ สิงหาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ณ ถนนตรีเพชร อำเภอพระนคร จังหวัดพระนคร เป็นบุตรคนที่สองของ หม่อมราชวงศ์เล็ก และหม่อมหลวงปุ้ย เดชาติวงศ์ หลวงเดชาติวงศ์วราวัฒน์ จบการศึกษาจากโรงเรียนเทพศิรินทร์ จากนั้นได้ทุนของกรมรถไฟหลวง ไปศึกษาวิชาวิศวกรรมโยธาที่ประเทศอังกฤษ เมื่อ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม จนสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาวิศวกรรมโยธา มหาวิทยาลัยเบอร์มิงแฮม จากนั้นกลับมารับราชการที่กรมรถไฟหลวง เมื่อปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ตามคำสั่งกรมรถไฟหลวงที่ ก จุดสี่ห้า ทับสามห้าสามหก ลงวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ตำแหน่งรั้งท้าย ช่างผู้ช่วย กองแบบแผน รับพระราชทานเงินเดือน เดือนละ สองร้อยห้าสิบ บาท รับราชการในกองแบบแผนอยู่สามเดือน ก็ย้ายไปประจำแผนกบำรุงทางและสถานที่ และในเดือนพฤษภาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้ช่วยนายช่างภาค แผนกสำรวจแนวทาง เริ่มทำการสำรวจทางรถไฟจากโคราชไปขอนแก่น ในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ย้ายกลับไปประจำกองแบบแผนกรมรถไฟหลวงตามเดิม เมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ได้รับตำแหน่งเป็นนายช่างกำกับโรงงานมักกะสัน กรมรถไฟหลวง วันที่ สอง เมษายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ย้ายไปเป็นนายช่างกำกับการก่อสร้างเพื่อควบคุมการก่อสร้างรถไฟจากขอนแก่นไปยังอำเภอกุมภวาปี จนกระทั่งปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด มีความผันผวนทางกรมรถไฟหลวง หม่อมหลวงกรีจำต้องย้ายมารับราชการในกองกรมโยธาเทศบาล หม่อมหลวงกรีได้จากกรมรถไฟหลวงมาด้วยความอาลัยเป็นอย่างยิ่ง ทั้งนี้เพราะวิชาการรถไฟเป็นวิชาที่หม่อมหลวงกรีได้เรียนมาโดยตรง หม่อมหลวงกรีย้ายเข้ามารับราชการในตำแหน่งนายช่างชั้นสอง กรมโยธาเทศบาล และได้เลื่อนเป็นหัวหน้ากองทาง นายช่างใหญ่ กรมโยธาเทศบาล และดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมทางหลวง เมื่อปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ โดยระหว่างรับราชการในกองทางและกรมทางหลวง มีผลงานอำนวยการสร้างทางหลวงหลายสาย เช่น ทางสายตากแม่สอด สายแม่สายเชียงตุง เป็นต้น ต่อมาขึ้นเป็นปลัดกระทรวงอุตสาหกรรม เมื่อปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก บทบาททางด้านการเมือง หลวงเดชาติวงศ์วราวัฒน์ได้เข้าร่วมกับคณะราษฎรฝ่ายพลเรือน ทำการเปลี่ยนแปลงการปกครอง พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า และได้รับเลือกตั้งให้เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการชั่วคราว และเป็นรัฐมนตรีที่ไม่ได้ประจำกระทรวง อีกทั้งในช่วงสงครามมหาเอเชียบูรพา ก็ได้เข้าร่วมกับขบวนการเสรีไทย และเคยดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมสองสมัย ในรัฐบาลที่มีจอมพลป.พิบูลสงครามเป็นนายกรัฐมนตรี เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ในรัฐบาลที่มีนายปรีดีพนมยงค์เป็นนายกรัฐมนตรี และเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมในรัฐบาลพลเรือตรีถวัลย์ ธำรงนาวาสวัสดิ์เป็นนายกรัฐมนตรี ด้านชีวิตครอบครัว หลวงเดชาติวงศ์วราวัฒน์ สมรสกับเจ้าหวนกลิ่น เดชาติวงศ์ ณ อยุธยา ธิดาพระยาราชเดชดำรง กับคุณหญิงเจ้าหอมนวล ศรุตานนท์ ราชธิดาในเจ้าพิริยเทพวงศ์ เจ้าผู้ครองนครแพร่องค์สุดท้าย มีบุตรธิดารวม สามคน หลวงเดชาติวงศ์วราวัฒน์ถึงแก่อนิจกรรมเมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ สิริอายุได้ สี่สิบห้า ปี ด้วยอุบัติเหตุ ขณะนั่งรถรางเดินทางไปตรวจสภาพทางรถไฟสายกาญจนบุรีพม่า หรือทางรถไฟสายมรณะ ซึ่งฝ่ายสัมพันธมิตรยึดมาจากญี่ปุ่น เพื่อสำรวจความเป็นไปได้ที่จะใช้ประโยชน์ทางรถไฟสายนี้ในเชิงพาณิชย์ ขบวนรถรางดังกล่าวได้ตกเหวลึก แปด เมตร ที่สะพานข้ามห้วยคอยทา หลักกิโลเมตรที่ สองร้อยหกสิบสอง เนื่องจากรางรถไฟเกิดการทรุดตัว โดยหลวงเดชาติวงศ์วราวัฒน์ถึงแก่อนิจกรรมหลังประสบอุบัติเหตุเพียงหนึ่งชั่วโมง หลังจากถึงแก่อนิจกรรมไปแล้ว ทางรัฐบาลได้ทำการตั้งชื่อสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาบนถนนพหลโยธิน ในเขตอำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์ว่า สะพานเดชาติวงศ์ เพื่อเป็นอนุสรณ์รำลึกถึงด้วย